สวัสดีครับทุกท่านพบกับ RMUTP News Weekly ครับผมบ่อนณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังรายงานตัวกันเช่นเคย มาอัปเดตข่าวสารความเคลื่อนไหวในราชมงคลพระนครของเรากันครับ ไปกันที่ข่าวแรกครับกิจกรรมจากสถาบันภาษาราชมงคลพระนครครับจัดกิจกรรม Food Fit for Five ภาษาอังกฤษ สไตล์อาจารย์เออร์วินนะครับโดยเริ่มเรียนพร้อมกันตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนถึงวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับรวม สิบหก ชั่วโมงทุกวันพุธเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาครับและวันพฤหัสบดีเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา โดยกิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นสำหรับนักศึกษาบุคลากรและบุคคลทั่วไปที่สนใจครับ โดยบรรยากาศภายในห้องเรียนก็เป็นไปอย่างสนุกสนาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมครับก็ได้รับความรู้ได้ฝึกฝนกับอาจารย์ต่างประเทศนะครับก็ทำให้บุคลากรและนักศึกษานั้นมีความกล้า ที่จะใช้ภาษาอังกฤษกันมากขึ้นนะครับ ไปกันที่กิจกรรมต่อไปครับนักศึกษาชั้นปีที่สี่สาขาคหกรรมศาสตร์ประยุกต์คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครครับ จัดโครงการสัมมนาในหัวข้อ สุนทรียภาพเครื่องหอมไทยภูมิหลังปัจจุบันและการเปลี่ยนแปลงครับ โดยได้วิทยากรผู้มากประสบการณ์ครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงกมลอัศวมาศ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สาระมีผลกิจ คุณสุรพงษ์จงคาดกลางครับและคุณณัฐเวชศาสตร์นะครับได้มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเครื่องหอมไทยที่มีมาแต่โบราณนะครับ โดยในปัจจุบันครับก็เริ่มที่จะเลือนลางหายไปแล้วส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าวัฒนธรรมตะวันตกนะครับเข้ามาบ้านเรา ทำให้คนในยุคดิจิทัลครับหันไปใช้เครื่องหอมจากฝรั่งกันมากขึ้นนะครับก็ทำให้เครื่องหอมโบราณของไทยนั้นเริ่มจะหายากขึ้นทุกทีนะครับ ซึ่งเครื่องหอมของไทยๆนั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบครับ เพราะเหตุนี้ครับน้องๆนักศึกษาจึงเล็งเห็นความสำคัญและความมีศักยภาพของเครื่องหอมไทยนั่นเองนะครับก็เลยมีการจัดโครงการนี้ขึ้นมาเป็นการอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดภูมิปัญญานี้ไว้นั่นเอง ซึ่งนอกจากการสัมมนาพูดคุยในเรื่องของสุนทรียภาพเรื่องเครื่องหอมไทยแล้วนะครับ ผู้เข้าร่วมอบรมก็ได้ร่วมกิจกรรมการทำเวิร์กช็อปกันด้วยเครื่องหอมไทยได้แก่ยาดมสมุนไพรแล้วก็บุหงานั่นเองครับ ก็เป็นกิจกรรมดีๆครับที่น้องๆได้ร่วมกันจัดขึ้นมานะครับเป็นการอนุรักษ์เครื่องหอมไทยของเรากันด้วย ไปต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมครับ นักศึกษาชั้นปีที่สองจากคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน สาขาการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ราชมงคลพระนครครับ ได้เข้าร่วมกิจกรรม Conference Presentation ในรายวิชาเทคนิคการขายและการสร้างบุคลิกภาพเพื่อการสื่อสารการตลาดครับ โดยมีดรชิษยรัตน์สิริไพรอาจารย์ประจำวิชาร่วมรับชมผลงานครับ ซึ่งก็มีน้องๆนักศึกษาครับเข้าร่วมนำเสนอผลงานกว่า สิบเจ็ด กลุ่มด้วยกัน บรรยากาศของกิจกรรมก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานและได้ความรู้นะครับ โดยวิชาเทคนิคการขายและการสร้างบุคลิกภาพเพื่องานสื่อสารการตลาดนั้น ก็จะช่วยให้น้องๆนักศึกษาครับมีความรู้ความสามารถ และนำไปต่อยอดพัฒนาในอนาคต ในการเป็นนักศึกษาการตลาดที่ดีได้ครับ และไปกันที่กิจกรรมสุดท้ายครับสำหรับสัปดาห์นี้ คุณแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ในฐานะรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติครับ ร่วมพิธีเปิดงานสยามเซ็นเตอร์ Visionary State นะครับ ด้วยแนวคิดเมืองแห่งไอเดียที่ล้ำเทรนด์ตอกย้ำความเป็น Diverse City Building นะครับ พื้นที่เปิดกว้างและต้อนรับทุกความหลากหลาย อีกทั้งยังร่วมชมแฟชั่นโชว์ครับที่จัดแสดงคอลเลกชันและผลงานไฮไลท์นะครับ ซึ่งเป็นที่สร้างสรรค์จากนิสิตและนักศึกษา ด้านแฟชั่นดีไซน์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร รวมไปถึงสถาบันด้านแฟชั่นดีไซน์อื่นๆ กว่า สิบ สถาบันครับ โดยสำหรับผลงานแฟชั่นโชว์จากฝีมือนักศึกษาสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและสิ่งทอ คณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่น มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเรานะครับ แสดงผลงานบนรันเวย์ในแฟชั่น ชุดที่มีชื่อว่า บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็กิจกรรมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ณ ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ก็มีคอลเลคชันพิเศษด้วยครับ โดยท่านดรจรัญพิมพ์วังเย็นนะครับ ซึ่งเป็นที่เป็นอาจารย์ที่ปรึกษาดูแลนะครับ นำเสนอมุมมองของสังคมในบริบทต่างๆ ที่เป็นกระแสในปัจจุบัน ต่อยอดสู่แฟชั่นในรูปแบบของ Ready to Wear นะครับ โดยใช้คู่โทนสีสันที่เป็นต้องการของตลาดนะครับ ทั้งสดใสและก็ควบคู่ไปกับแนว Earth Tone ก็ให้เกิดความแตกต่างสมดุลนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครของเราได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในกิจกรรมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้น้องๆนักศึกษาก็ได้โชว์ศักยภาพนะในการร่วมกับดีไซเนอร์นะครับออกแบบชุดแฟชั่นในการโชว์ครั้งนี้ด้วยนะครับ และนี่ครับก็เป็นทั้งหมดของ RMUTP News Weekly สัปดาห์นี้ ติดตามกันต่อสัปดาห์หน้าว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง ผมณัฐวุฒิ เศรษฐ์กำปัง สวัสดีครับ